สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับเนาะ เอามื้อนี้มาพบพ้อกับผมคือเก่าครับ บ่าวลีครับ พาเฮากินหมึกกล้วยครับ ตัวใหญ่เป่งๆ เลยครับเด้อ ได้แม่ไข่มาตัวหนึ่งครับ อยู่เฮือนนะครับมื้อนี้ เอามาแซ่บๆ นำกันเด้อครับเด้อ อยู่เฮือนคือเก่าแล้วครับ สถานที่คุ้นเคยครับ หม่องเก่าครับพี่น้อง เอาครับ มาแซ่บๆ นำกันครับ สำหรับบ่าวลีครับ บ่ต้องมีหยังหลายครับ มื้อนี้ก็มาย่างหมึกไข่สู่พี่น้องกินนะครับ แมงวันก็หลายหลายนะครับพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยนะครับเด้อ ผักเฮาก็ได้การห่อครับ โอ้ย ผักหยังวะ ลืมชื่อมันแล้วครับพี่น้องเอ้ย แล้วก็บักถั่วพูคือเก่าแล้วครับพี่น้อง เอาครับ บ่ต้องมีหยังหลายครับ สำหรับบ่าวลีครับ มาแซ่บๆ กันครับพี่น้องครับ มาเด้อ เอาครับ เอาตัวนี้ก่อนเนาะครับเนาะพี่น้อง เสียบไม้นะครับเด้อ โอ้ ตัวนี้มีไข่พร้อมเด้อครับพี่น้อง ดึงก็บ่ออกครับพี่น้อง โอ้ ดึงบ่ออกเลยครับบาด โอ้ ตายละ เอา สีกเอาแล้วครับพี่น้องเอ้ย ดึงบ่ออกครับ มาครับ มาแซ่บๆ กันนะครับเด้อ คำแรกครับ น้ำจิ้มก็ลืมครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ ซื้อเพิ่นมาเด้อพี่น้องเด้อ ออกไปแล้ว มาโตด้วยครับเด้อ ตัวใหญ่เป่งๆ นะครับพี่น้อง หนวดครับ บู เอาทางนี้นะพี่น้องเนาะ หนวดครับ จับไม้บัด กินทางนี้ครับ ตัวนี้ หนวดใหญ่เป่งๆ เลยครับพี่น้องเอ้ย แซ่บอีหลีครับ มันๆ ครับ หมักใส่ซีอิ๊วดำกับขิง ขิงครับ หัวบ่แม่น เออ ขิงแหละครับพี่น้อง บ่ต้องมีหยังหลายครับ สำหรับบ่าวลีครับ แซ่บๆ นะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ไปเฮ็ดงานครับไปอยู่ครับ แล้วแต่เที่ยงครับเลยได้มาถ่ายคลิปตะเวนครับพี่น้อง ลมก็แห้งครับพี่น้องคันบ่มีปลายางกันไว้นี่ห่วยวื้อๆกันล่ะครับพี่น้องเอ้ย น้ำจิ้มเพิ่นแซ่บอีหลีครับ บ่าวลีก็ ซื้อมาโลนึงครับ เหลือ10กว่าตัวครับพี่น้อง ปิ้ง4ตัวนะครับเด้อ จงไว้ไทเฮือนกินน้ำครับพี่น้อง นะครับมันแซ่บๆกันพี่น้องเลย มันต้องมีอย่างไรนะครับ แซ่บๆเพื่อเก่าแล้วครับพี่น้อง เข้ามาเลยไปใส่กะ บ่าวลีก็จะพยายามลงคลิปด้วยครับเด้อ ลงคลิป รู้ๆครับ ให้พี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวลีด้วยครับเด้อ โอ้ ตัวนี้ก็ย่านเป็นไข่อยู่ครับเดี๋ยวค่อยกินทีหลังเนาะพี่น้องเนาะเอาตัวมันโป่งๆกันครับพี่น้อง ครับ โอ้ มีดก็บ่ได้เอามานำครับพี่น้องเลย ย่างมือไข่ ย่างมือกล้วยแซ่บๆพี่น้องเลย โอ้บ่ขาดเลยฮะ เอาไปเลย สามไม้ก็เริ่มอิ่มแล้วครับพี่น้อง เอาพี่น้อง ขอกินเป็นหน่วยสุดท้ายนะครับเด้อบ่ไหวแล้วครับพี่น้องเอ้ย ตัวมันนี่เอาไว้ซะครับผมกินบ่เบิดดอกผมอิ่มละ เอาครับมากินหนวดน้ำกัน หนวดเป่งๆนะครับ ผู้ หนวดครับหนวด เอาครับมาแซ่บๆเหมือนกันครับ จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดลงไปโอ้ยน้ำจิ้ม นี่แต่ว่าซื้อเพิ่นมาได้ครับน้ำจิ้มแซ่บอีหลีครับร้านนี้ ผมจะได้ไปอุดหนุนเพิ่นดูๆดอกบาดขวดละ20 บาทนะครับ เอา คำเดียวคำสุดท้ายครับพี่น้อง ยัดเข้าไปเทื่อเดียวเลยครับพี่น้องเนาะ คำสุดท้ายครับ เอาครับพี่น้อง สุดท้ายนี้ครับ บ่าวลีก็บ่มีหยังหลายแล้วครับ คือเก่าแล้วครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวลีนะครับ เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปครับ ให้ฮอด 1,000 ซับไปเลยนะครับเด้อ ช่วยๆ กันนะครับพี่น้องเนาะ เอาครับ บ่าวลีสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณครับ